Okay, so say good morning. Okay, good morning, everybody. Are you okay today? Ready to study? Okay, good. เราก็จะมาดูเทคนิคกันนะคะ เราจะมาดูในส่วนที่หลายคนบอกว่าสำคัญมากกับการสอบ แต่ทำไม่ค่อยได้ อันแรกเลยก็คือส่วนที่เป็นอะไรนะ Error detection ใช่ไหมคะ Error แปลว่าอะไร ให้หาข้อผิด เขาบอกว่าให้หาข้อผิดเลือกไปเลือกมา มันทำไม มันถูกทุกที อดได้คะแนน พอเวลาบางส่วนให้หาข้อถูกเลือกไปเลือกมา ผิดทุกทีอดได้คะแนน เดี๋ยววันนี้เรามาดูเทคนิคกัน ครูมีเทคนิคหนึ่งที่จะมาให้เราเรียนรู้วันนี้ part ที่สองถ้าทำได้ก็จะเรียนรู้กันในเรื่องของศัพท์อ่าคำศัพท์ ใครอยากท่องศัพท์บ้าง โอ้อยากท่องศัพท์จริง ๆ หรือ โอ้โห น่ารักมาก แต่ขอโทษวันนี้ครูจะเอาเทคนิคไม่อยากท่องจำจะทำไงดีมาให้ อันที่สามเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของเทคนิคการอ่านด้วยกัน โอเคไหมคะ พร้อมหรือยังทำท่า active หน่อยนะ อ้าว ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ นะคะ ภาษาอังกฤษวันนี้ครูนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรพนิตนาฏชูฤกษ์นะคะครูเป็นผู้อำนวยการอยู่สองที่ก็คือโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษของครูเองนะคะ กับมหาวิทยาลัยรังสิตด้วย เอาละนี่คือเทคนิคของครูไม่อยากท่องจำจะทำไงดี เอ๊ะเวลาเราจะทำข้อสอบอ่าข้อสอบนี้นะคะ ข้อสอบ part ที่มันบอกแหมมันยากเหลือเกิน ในส่วนที่ข้อสอบจะบอกว่าเป็น Error detection เราจะมาดูข้อสอบเทคนิคการทำข้อสอบ Error detection แบบไม่ต้องแปลโจทย์ ปกติเวลาทำแปลไหมคะ แปลตลอด ตกลงข้อสอบจะสอบอะไร ข้อสอบจะวัดอะไรรู้ไหม ใครเคยรู้บ้างว่าข้อสอบประเภทที่ขีดเส้นใต้ ใช่ปะคะ อยู่ใน part ของ structure and written เขาจะบอกกับเราว่าให้ read the following statement and choose the underlined part that is grammatically wrong ส่วนที่หาข้อผิดบอกก่อนว่าเขาวัดอะไรเรา เขาวัดการแปลของเราเหรอ ไม่ใช่ ข้อสอบไม่ได้วัดการแปลนะคะ นี่ข้อสอบวัดการเขียนทักษะการเขียนขั้นสูงคือขั้น evaluation ขั้นการประเมิน ดูแล้วรู้ไหมว่าผิดอย่างไร ผิดอย่างไรแล้วต้องแก้ให้ได้ด้วย แล้วมัวแต่นั่งแปลอยู่ ตกลงจะวัดการแปลหรือวัดการเขียน ถ้าใครแปลก็วัดกันแปลสิ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่แปลโจทย์ วงเล็บ ถ้าไม่จำเป็นจริง ๆ จริง ๆ นี่คือให้สัก สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์แต่ที่เหลือเราจะไม่แปลอ้าวมาดูกันค่ะ เริ่มต้นเลยอ้าวก่อนที่ครูจะไปอันนั้น เดี๋ยวครูถามก่อนว่า เห็นประโยคยาวๆ แค่ไหนก็ตามเนี่ย มันแบ่งออกเป็นคำทั้งหมดได้กี่ประเภทในภาษาอังกฤษ มันแบ่งอยู่ไม่เยอะอะค่ะ จะเห็นคำยาวแค่ไหนก็ตามเนี่ย มันจะประกอบไปด้วยคำแค่ไม่กี่คำในโลกของภาษาอังกฤษ มองให้ดีเถอะ ดูกี่ทีกี่ทีมันก็คืออะไรคะ noun ถูกป่ะ ถูกไหมคะ อันนี้ครูพูดเร็วนิดหนึ่งนะ ครูเข้าใจว่ารู้แล้ว ดูกี่ทีมันก็คือ pronoun มองไปมองมาถ้าไม่ใช่มา noun กับ pronoun มันก็จะกลายเป็น verb ถ้าไม่ใช่ verb มันก็จะเป็น adjective หรืออาจจะเป็น adverb หรืออาจจะเป็น preposition แล้วก็ conjunction น้อยครั้งมากที่ข้อสอบจะปรากฏตัวสุดท้ายคือ interjection interjection ก็คือพวกคำอะไรคะ อุทาน ประเภท wow yes okay มันไม่ค่อยเกิดในประโยคที่เป็น written language เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าจะเจอ แต่ตัวหลักๆที่เราจะเจอก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดกี่ตัวคะเจ็ดตัว ตอนนี้พอเวลาจะเจอเจ็ดตัวนี้ทำอย่างไร ก็ต้องมาเริ่มคิดละ เราจะมาดูเทคนิคกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่ข้อสอบขีดเส้นใต้ ขีดเส้นใต้ตัวไหนก็แล้วแต่นะคะ อย่างแรกที่เราต้องทำคือเราต้องทำอะไร เราต้องคิด ไม่ใช่ต้องแปล เราต้องคิด คิดอะไรคะ คิดวิเคราะห์ว่ามันคืออะไรในประโยค ครูยกตัวอย่างเช่น ดูนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ขึ้นมาเลย เจอโจทย์ ขึ้นมา โจทย์มาแบบนี้ละ มองปุ๊บ อย่างแรกที่เราต้องทำคือต้องทำอะไรคะ เราจะต้องจับก่อนว่า ไอ้ตัวที่เขาขีดเส้นใต้ ซึ่งมันมีอยู่แค่สี่ตัวเนี่ย ขีดเส้นใต้ตัวแรกอะไรคะ บอกครูซิ มันคือ preposition เจอ preposition มีหลักการคิดยังไงคะ เจอ preposition มีหลักการคิดยังไง ครูไล่เลยนะ ถ้าเจอตัวที่ขีดเส้นใต้เป็น noun ถ้าเจอตัวที่ขีดเส้นใต้เป็น noun ทำไงคะ คิดอะไรก่อนเลย noun มีเรื่องอะไรบ้างล่ะที่เกี่ยวกับ noun เอ๊ะ มันเป็นอันเขาหรือเปล่าไอ้นี่นับไม่ได้หรือเปล่า ถ้านับไม่ได้ มันมี s มันก็ผิดสิ อ่า อย่าเปลี่ยนโจทย์นะ อย่าเปลี่ยนรูปนะคะ หรือมันจะเป็นแบบ countable noun นะ ถ้า countable noun แสดงว่ามันนับได้ มันนับได้ มันมีสิทธิ์มีสองรูป อันนี้เหมือนทวนเลยนะคะ มีสิทธิ์สองรูปคือเติม s กับไม่เติม s คือเป็นเอกพจน์และพหูพจน์ ถูกไหมคะ เอ๊ะ ถ้ามันเป็นเรื่องของ noun มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำนำหน้า noun หรือเปล่านะ คำนำหน้า noun ก็จะมีอะไรล่ะ noun ตัวเดียวเนี่ย อย่าปล่อยให้เขายืนโดดเดี่ยว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ noun ในภาษาอังกฤษต้องมีคำนำหน้า จะบอกอะไร จะบอกจำนวนใส่เข้าไปสิ ถ้าจะบอกจำนวนแปลว่ามันต้องเป็น noun นับได้ ถูกไหมคะ เช่น ใส่ a ไหม ใส่ an ไหม ถ้าจะนับหนึ่งเดียว หรือจะใส่ one two three four five ใส่เข้าไป หรือขี้เกียจนับแล้วจะใส่ many หรือจะใส่ some ใส่ any นี่คือเรื่องของการใช้คำนำหน้า noun ทั้งนั้นเราต้องพิจารณาพวกนี้ โอเคไหมคะ อ่ะ ต่อไป ถ้าได้เรื่องของ noun ต่อปุ๊บ ต่อไปเรื่องของอะไรต่อคะ pronoun ถ้าเจอเรื่องของ pronoun ปั๊บ วินาทีแรกที่คิดคืออะไร pronoun คือการใช้แทนที่ noun ที่อยู่ข้างหน้า ถูกไหมคะ อย่างแรกที่ต้องทำคือ แล้วมันไปแทนอะไร หรือมันกำลังพูดถึงอะไร ต้องเช็คทั้งเพศและพจน์ถ้าจำเป็น เช็คเพศ เช่นเป็น female เป็นผู้หญิง หรือเป็น male เป็นผู้ชาย ต้องเช็คพจน์เป็น singular หรือเป็น plural ต้องเช็ค โอเคไหมคะ ต้องเช็คให้ครบ ถ้าเช็คได้แล้วถึงจะตอบได้ อีกอย่างหนึ่ง pronoun ใช้แทนที่ noun noun ทำอะไรได้ pronoun ทำให้หมด เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะเกิด เอ๊ะ หรือมันจะเป็นตำแหน่งของ subject หรือเปล่า หรือมันจะเป็นตำแหน่งของ object หรือเปล่า หรือมันจะใช้แบบเป็นส่วนขยาย เป็น adjective ที่แสดงความเป็นเจ้าของ หรือเป็น adjective possessive pronoun ที่แสดงความเป็นเจ้าของ เช็คให้ดี โอเคไหมคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องใช้หลักการ infer อ้างอิง โอเคไหมคะ reference ให้ได้ อันนี้คือเช็ค pronoun ต่อไป เช็ค pronoun ถ้าขีดเส้นใต้ก็ไม่ใช่ noun ไม่ใช่ pronoun เช็คอะไรลูก adjective หรือเปล่าเนี่ยไอตัวเนี้ย ถ้าเป็น adjective เออ วิธีการเช็ค adjective เช็คยังไงคะหนึ่งมี noun ตามหลังไหม ถ้ามี noun ตามหลัง ตำแหน่งนี้เป็น adjective สอง ถ้าไม่มี noun ตามหลัง ไปดูข้างหน้าซิ มี verb to be และคณะพรรคพวกของ verb to be ไหมพรรคพวกของ verb to be มีอะไร verb to be is am are was were been ว่าไป พรรคพวกของ verb to be คืออะไร คือ verb ซึ่งเราเรียกว่า state verb คือ verb ที่ไม่ทำท่าอะไร ไม่แสดงท่าทาง เช่น ถ้าครูบอกว่า I am สมมุติ beautiful ครูทำท่าได้ไหม ทำท่านี้ทำท่าได้ไหม ไม่ได้ แปลว่านี่คือ verb ที่เราเรียกว่า state verb หรือ linking บอกว่าข้างหน้ากับข้างหลังทำไม สัมพันธ์กันเชื่อมโยงกัน เพราะฉะนั้นมันจะมีกลุ่ม verb พวกนี้มีอะไรบ้างคะ ที่เป็นพรรคพวกของ verb to be ทำหน้าที่เหมือน verb to be มีอะไรบ้างนะ ประสาทสัมผัสทั้งห้าของคน มีตั้งแต่ใช้ตาดู ใช้จมูกใช่ไหมคะ ใช้หู ใช้อะไรอีก ปากแล้วก็กายสัมผัส มีอะไรบ้างใช้ตา เช่น seem อ่ามีอะไรอีกคะ appear ใช่ไหม look ใช้จมูกมีอะไรบ้าง smell ดมกลิ่นไปสิ ใช้หูมีอะไรคะ ใช้หูมีอะไร sound ใช้ปากมีอะไรคะ taste แล้วก็อันนี้ไม่ใช่กล้วยนะลูกนะ กายสัมผัส กายสัมผัสคืออะไร คือ feel ถ้าอยู่ในกลุ่มนี้ตามด้วย adjective ได้ โอเคไหมคะ รวมไปถึงอะไรด้วย verb บางตัวที่ไม่แสดงท่าทางเช่น get become I get rich I become rich I am rich เหมือนกัน แต่ในแง่ของ meaning ถ้าใช้ verb to be นิ่ง I am rich รวยมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ แต่ถ้าใช้ verb become ใช้ get ปุ๊บจะมีพัฒนาการ I become rich แสดงว่าก่อนหน้านี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ ตอนนี้เริ่มดีขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้น มันจะเห็นพัฒนาการ ถ้าเงื่อนไขตามนี้ข้างหลังมี noun หรือข้างหน้ามี verb to be และคณะพรรคพวก ตัดสินใจได้ว่าเป็น adjective ได้ โอเคไหมคะ ต่อไปถ้ามองแล้วเอ้ยมันลงท้ายด้วย ly นะคำนี้ที่ให้มา มันกลายเป็นอะไรแน่ๆ adverb เอ๊ะครูลืมย้ำถอยหลังนิดนึง adjective พอมองออกไหมคะ อะไรเป็น adjective ถอยหลังนิดนึง อะไรพอมองออกว่าเป็น adjective ได้บ้างคะ เช่นคำที่ลงท้ายด้วยตัวต่อไปนี้ ic al if us ing ed มีอะไรคะ ant ent มีอะไรคะที่เป็น adjective เห็นปุ๊บ เออ นี่แหละมันมาแบบนี้บ่อยๆ able able เห็นไหมคะ มีอะไรอีกที่เป็น adjective ได้ some full less เห็นหน้าตาลงท้ายแบบนี้ adjective เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นิดหนึ่ง เช่น ing กับ ed อาจจะเป็น verb ได้นะ ระวังนิดหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่ประเภทนี้ปั๊บ ไม่ต้องรู้ศัพท์ เห็นหน้าตาแบบนี้บอกเลยว่านี่น่าจะเป็นอะไรคะ adjective น่าจะเปอร์เซ็นต์สูงมาก แต่พอเรามาเห็นตัวพวกนี้ไปเติม ly ซะ กลายเป็นอะไรไปเลย adverb ก็เช็คตำแหน่งซิว่าตำแหน่งนี้สมควรที่ฉันจะอนุญาตให้เธอมายืนอยู่เปล่าใน adverb adverb วางไงบ้าง หนึ่ง หน้า adjective ถูกปะคะ หน้า adjective ถูกไหม สอง verb อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ verb to be และเพื่อนของ verb to be มีโอกาสเป็น adverb ทันที โอเคไหม เราได้ไปกี่ตัวแล้วเกือบหมดแล้ว ไปจนถึง adverb แล้ว ถ้าสมมุติตัวที่มันขีดเส้นใต้ มันไม่ใช่ adverb ล่ะ มันกลายเป็น preposition ทำยังไง ถ้ามันไม่ใช่ adverb มันกลายเป็น preposition ทำไงคะ วิธีการเช็ค preposition preposition มีหลักการใช้หลักๆอยู่สองอย่าง หนึ่ง ใช้ตรงตามตัว นั่นคือการบอก place และ time place จะเคลื่อนไหวก็ได้ ตำแหน่งจะเคลื่อนหรือตำแหน่งจะอยู่กับที่ก็ได้ time เวลา สอง ไม่ตรงใช้ในรูปของอะไรคะ ที่เราเรียกว่า two word ใช่ไหมคะ หรือเราเรียกมันว่า phrasal ก็ได้ จะเป็น two word verb ก็ได้ หรือ phrasal ก็ได้ ถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บทำไง ไม่ใช้ตามตัวมันแล้ว เอาละสมมุติเขาขีดเส้นใต้ preposition เรารู้แล้วว่าไอ้เจ้าเนี่ยคือ preposition แน่ๆ แต่ปรากฏว่าเราจะเช็คยังไงล่ะ เราก็เช็คซิสมมุตินะ สมมุติข้างหลังเป็นจันทบุรีอ่าสมมุติข้างหลังเป็นจันทบุรี เป็นอะไรคะเนี่ย จันทบุรีเป็นอะไร สถานที่เป็น place ใช้ตามตัวหลังได้อ่าใช้ตามตัวหลังได้เห็นไหมคะ อ้างอิง verb ข้างหน้านิดนึงก็ได้ ถ้า verb ข้างหน้าเคลื่อนไหว preposition ก็เคลื่อนไปด้วย เช่น to ก็มีอันเคลื่อนไหว ถ้า verb ตัวหน้าไม่เคลื่อน เช่น verb ตัวหน้าเป็น stay เอาไม่เคลื่อน preposition ก็ไม่เคลื่อน ก็อาจจะเป็นอะไรคะ in ก็ได้นึกออกไหมใช้ตามตัวหลังเป็นหลัก แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวหลังไม่ใช่เวลาและไม่ใช่สถานที่ เช่นอะไร เช่นอะไรคะ ไม่ใช่เวลาและไม่ใช่สถานที่ เช่นอะไร เช่น Peter Peter เป็นเวลาป่ะ ไม่ใช่เวลา ใช่สถานที่ไหม ไม่ใช่ ให้ไปใช้ตาม